ครับเทียนหลวง อึ่งอุบลครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
อ่ะที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ก็มีพี่แฝดครับ
ครับ
พี่ๆในค่ายครับ
ในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหก
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยประมาณเกือบร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าห้าหกห้าเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอสมิงเดชเนาะไม่เคยต่อยกันด้วยครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ไม่เคย ก็ศึกษาครับมวย
เขามวยสไตล์
หมัดครับ
วันนี้มาเจอสมิงเดชวางเกมมาแบ่งให้ดี
ก็เรื่อยๆ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเด็กแก้ไขอาวุธก็เบอร์ทีล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
เสือเพ่นครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสองครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดนี่ต่อร้อยสิบเก้า
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยังเป็นไงบ้าง
เกินนิดนิดหน่อยๆปอนด์กว่าครับ
ประมาณ ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สองสามโลเองครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบหกสิบ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากช่วยแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์ให้หน่อยครับวันนี้จะเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้
อ่ะไปกันโชคดีก่อนครับ